สวัสดีครับผมเก่งจากร้านบุรินทร์แอนทิคนะครับวันนี้มีเหรียญห้าบาทครุฑนะครับผมเก้าเหลี่ยมนะครับมานำเสนอว่าที่ทางร้านรับซื้อราคาสูงนะครับที่ว่าหายากนักหายากหนานะครับทางร้านเอาให้โชว์ sample เซิร์ฟเซิร์ฟเจ็ดเหรียญนะครับเป็นเหรียญห้าบาท ครุฑเก้าเหลี่ยมนะครับเศียร เศียรเล็กนะครับผม อ่ะดูนะฮะเนี่ยมาเทียบกันว่าระหว่างเศียรเล็กกับเศียรโตมันจะเป็นยังไงอันนี้ทางร้านรับซื้อเหรียญละแปดสิบบาทนะครับอันนี้ทางร้านรับซื้อเหรียญละ สามหมื่น ทำไมถึง สามหมื่น เอามาดูใกล้ๆดูครับพระพักเศียรเล็กเลยนะฮะเห็นชัดเลยนะเป็นเหลี่ยมเหมือนกันเก้าเหลี่ยมอันนี้พระพักเศียรโตนะครับนี่คือเศียรโตเห็นไหมฮะ อ่าอันนี้พระพักเศียรโตหมดเศียรโตคือปกติทั่วไปที่ใช้หมุนเวียนในสมัยนั้นนะครับผมอ่าพวกนี้คือเหรียญละแปดสิบบาทนี่แปดสิบบาท รับซื้อเหรียญละแปดสิบผิวเดิมนะครับไม่ผ่านใช้แปดสิบ แปดสิบนะครับพวกนี้คือแปดสิบอ่าอันนี้คือเศียรเล็กเศียรเล็กรับซื้อเหรียญละ สามหมื่น เห็นไหมฮะอ่ะ เทียบกันชัดๆเลยนะครับข้างหน้าเห็นไหมฮะ อืมเนี่ยพวกนี้คือเศียรเล็กทั้งหมด สามหมื่น นะฮะเหรียญละ สามหมื่น สามหมื่น ทางร้านเอามาโชว์เจ็ดเหรียญ sample นะครับผม อ่า ถ้าใครมีดูนะฮะนี่ข้างหลังเป็นครุฑ ตราครุฑเหมือนกันฮะตราครุฑอันนี้มันจะเลอะหน่อยเอาอันชัดๆอ่ะ <coughs> นี่ตราครุฑเห็นไหมฮะห้าบาทเหมือนกัน สองห้าหนึ่งห้า ห้าบาทสองห้าหนึ่งห้าอันนี้คือใช้หมุนเวียนในสมัยนั้นฮะ ได้เลือกแบบ เอาออกมาใช้แล้วอันนี้คือเศียรเล็กพิมพ์ตัวอย่างก่อนที่จะนำออกใช้จริงเขาเลือกแบบมาก็เลยมาใช้เป็นเศียรโตนะฮะเศียรโตนี่ก็คือรับซื้อแปดสิบย้ำว่าแปดสิบผิวเดิมแต่ถ้าเศียรเล็กรับซื้อเหรียญละ สามหมื่น บาทนะครับ สามหมื่น ดูนะฮะเนี่ยเหรียญห้าบาท อันนี้ก็ห้าบาทแต่ปกติจะมีลายกระหนกด้านข้างด้านข้างเห็นไหมครับซ้ายกับขวา นี่ถ้าเหรียญเศียรเล็กจะไม่มีกระหนกลายข้างเห็นไหมฮะ ครุฑจะตัวตัวเล็กอันนี้ครุฑตัวใหญ่ เห็นไหมฮะอ่าอันนี้คือตราครุฑเศียรเล็กรับซื้อเหรียญละ สามหมื่น บาทนะครับใครมีกี่เหรียญก็รับซื้อหมดนะครับทางร้านซื้อไม่อั้นนะครับมีจริงครับไม่ใช่ว่า สร้างคอนเทนต์นะครับ ของมีอยู่ทั่วไปจริงๆครับผมเหรียญพิมพ์ตัวอย่างนะครับใครมีเอามาขายกับทางร้านได้เลยนะครับทางร้านรับซื้อเหรียญละ สามหมื่น บาทนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับสวัสดีครับ